เก็บผักบุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เก็บผักบุ้งไปทำก๋วยเตี๋ยวกินครับพี่น้องเลยตำบักแตง ผักบุ้งก็งามขนาดเลย กินบ่ทัน ทั้งตัดทั้งปรุงเลยผักบุ้ง เอาไปหลายก็กินบ่เบิดดอก หน่อยๆก็พอแล้ว กำหนึ่ง งาม ตำบักแตง ไปเก็บ บักเขีย เก็บบักแตง แตงก็หน่วยใหญ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน แตงบุ้ย คือหน่วยใหญ่แต่ว่า ป๊าด บ่แม่นบักแตงพะโล้นี่คือโพดแท้ ดู ป๊าดเอาเอาเอาเลยเนาะ พี่น้อง คือว่าเสียวหน่วยเว้ยหน่วยนั่นจนเน่า หน่วยนี้บ่ได้แล้วหน่วยนี้ หน่วยนี้กินบ่ได้ละเน่าแล้วมันมันแก่ ถิ่มหน่วยนี้ถิ่ม มันแก่แล้ว สองหน่วย นี่ พี่หน่วยใหญ่บ่ ตำสองหน่วย อิ่มแล้ว นี่หน่วยนี้กำลังใหญ่ เอาเอาอีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง เย้โอ้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ๆ ไป เก็บบักเขียบัด นี่ ว่า มะเขือ เด็ดเอาเลย เก็บต้นเดียวก็เหลือเหลือแล้วบักเขือนี่ กินกับตำบักแตง เลือกเอาหน่วยใหญ่หน่วยน้อยไว้มันใหญ่ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ไป มามาพี่น้องมาทางพี่ พี่มาเบิ่งบักเขือ หลายแล้วบาดนี้ คือหลายคักแท้พุ่น พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่ ข้าวโพดกำลังงามอีกแล้วพี่น้องนี่กำลังขึ้น พาเลาะสวนอีกแล้ว เดี๋ยวเก็บบักพริกไปกินกับก๋วยเตี๋ยวกัน พริกสดพริกกำลังดกสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ก็สิพามากินข้าวง่ายครับมื้อนี้ พามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินหลังจากไปเก็บบักแตง ได้สองหน่วยนี่ครับบักแตงมีแต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย นี่หน่วยหนึ่งมันเน่าแต่ว่าได้สองหน่วย หน่วยน้อยก็หลายอยู่ เรียกว่าสิมาตำกันเลยพี่น้องตำสู่พี่สู่น้องกินเนาะครับเนาะ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว นี่บักเขือเฮา ตำบักแตงแซ่บๆครับมื้อนี้เมนูก็สิมีอีกอย่างหนึ่งอยู่ ก๋วยเตี๋ยวหั่นล่ะก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอาเองครับ เอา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 โอ้ย โตนห่านโตนเวทีเลยพี่น้อง <laughs> มันธรรมดาครับ ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ต้องซีเรียส ใส่บักพริกลงไป ผงชูรส ตำบักแตงแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้กินข้าวงายนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ง่ายกินง่าย ที่รีตองอะไรก็บ่ดีหรอกพี่น้อง เอา ปลาแดกปลาร้าใส่ลงไป น้ำปลา มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ มะเขือเทศใหญ่ เอา บักแตงตำหน่วยเดียวก็ กินบ่เบิดแล้วพี่น้อง มันหน่วยใหญ่แฮง เอาไป ยกซะก่อน ลืมใส่บักนาวตัวนี้ มะนาว มะนาวสดๆ อู้ ส้มแท้งาน นี่ ฝานบักแตงลงไปครับพี่น้องบาด โอ้ยบักแตงคือน้ำไหลแต่ว่า น้ำแตกจักๆเลยวะ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องเลย นี่ละปลอดสารพิษแท้แน่นอน ปลูกเองกินเอง บ่ต้องฝานเปียกเลยพี่น้องตำบักแตง ฝานเปียกมันบ่แซ่บ ตำแตงไม่ต้องฝานเปลือก อุ้ยน้ำมันคือหลายแท้บักแตงไหม หน่วยใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่แฮง หน่วยใหญ่คักตำหน่วยเดียวก็ เหลือแหล่แล้ว อยู่กับธรรมชาติพี่น้อง เกิดจากธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติชีวิตคนเรา เอา บัดทีนี้ ยั่ว ยั่วยั่ว โอ้หอมห่วยๆว่ะพี่น้องเอ้ย บ่พอปลาร้าบ่ใส่อีกไม่เป็น อืมหอม ปวด โอ้ยน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ยบาด มามามาชิมเบิ่งบาดพี่น้องเอ้ย เป็นไง อืมก็ว่ามันคักอยู่หั่นแหล้วเนาะ พอดีมับเลย วางไว้นี่ก่อนเด้อ ปวด เอาเทใส่ถาดให้เฮาบาด นี่ละ มาเบิ่งใกล้ๆพี่มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยอย่ามา มาเบิ่งดูพุ่นน่ะ เป็นได แซ่บคักบ่ พูนแล้วคักบ่บาด เอา พี่น้องเอ้ย มาบาดนี้ยับเข้ามาตัว มาพี่น้องบาดนี้มากินข้าวนำกัน ตำบักแตงก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยบาดนี้กินข้าวง่ายแล้วพี่น้องบาดนี้ คือเก่าเหมือนเดิมบรรยากาศพี่ก่อไผ่ บรรยากาศพื้นหลังกอไผ่นะครับพี่น้องสดตำบักแตงก็น่าไป พร้อมข้าวเหนียวครับพี่น้องฟองใหญ่ๆพี่ ฮ้อนๆโอ้ย พี่น้องเอ้ย สดมันก็น่าตำบักแตงยังไงวะ อืม อืม แซ่บแซ่บ สดคำใหญ่ๆพี่น้องยับเข้ามา แซ่บขนาดเลย อืม สดน้ำ โอ้ แซ่บแห้งพี่น้องเลย คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆไปเลย สดน้ำใช่ไหม อืม คักพี่น้องเอ้ย กับต้มไข่เข้ากันขนาด เข้ากันมับ ผักบุ้ง ปลอดสารพิษ ทุกอย่าง เน้นปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย เน้นปลอดสารพิษ อืม ครับ เว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บเนาะ ก๋วยเตี๋ยวบาด ก๋วยเตี๋ยวปลอดสารพิษเด้นี่ก็ได้ ใส่ผักบุ้งปลอดสารพิษ คำนี้ เอา อืม จางหน่อยนึง มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อ เฮ็ดเองได้แซ่บครับ พริกหน่วย อืม แซ่บ คำใหญ่เลย อืม คัก คักพี่น้องคัก พริกหน่วย อืม อืม เยี่ยมจริงๆพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องบาดนี้ กินได้บ่หลายดอกครับพี่น้อง สดตำบักแตงนี่ก่อน ใส่ผักบุ้งบาด ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเลยเนาะ คลิปนี้ก็ พามากินข้าวง่ายแหละพี่น้อง เอาไปพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ ตำบักแตงของเฮากัน แซ่บบ่หยอกเลยพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ